ครับสิ่งที่ครูซอนภูมิใจนำเสนออีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ เขาคือต้นทองกวาวหรือว่า ต้นจานดอกจานนั่นเอง เป็นจานที่เพาะเมล็ด ต้นเล็กๆเล็กๆมากเลยนะครับ ประมาณไม่ถึงคืบหนึ่งตอนนี้ครูซอนก็ชำไว้แล้วก็เลี้ยงเข้ามาแบบนี้นะครับ ให้ดูอีกทีนึงเอาจากข้างล่างเลยนะครับกล้องอยู่ประมาณทางนี้นะครับ นี่คือต้นดอกจานต้นทองกวาวทองพรหมชาติ มีหลายชื่อด้วยกันนะครับ เป็นไม้มงคลที่หลายคนชื่นชอบชื่นชมกัน ครูซอนซื้อมาเป็นต้นเล็กๆนะครับ ประมาณสัก คืบหนึ่งโดยประมาณนะครับ เล็กๆมากแล้วก็มาชำไว้ จากนั้นครูซอนก็ เมื่อเขาโตมาแข็งแกร่งพอแล้ว ครูซอนก็นำมาลงดินแบบนี้ แล้วเขาก็สวยงามแบบนี้ให้เราได้ชื่นชมกัน ครูซอนอดที่จะ ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมด้วยกันไม่ได้เนื่องจากภูมิใจมาก ที่เขาเติบโตมาแบบนี้นะครับ ที่เขาเติบโตมาแบบนี้ถ้าติดปากพูดไม่ชัด เขาเติบโตมาแบบนี้ เขาโตแน่นอน มีความภาคภูมิใจกับ ต้นจานต้นนี้มากครับ ส่งเป็นความบันเทิงส่งเป็นความสุข